ยายป้าจะกินข้าวโพดยังไม่เป็นตาแซ่บเลยเหรอโอ้ยคอยกินนะเนี่ยเฮียน้ำข้างหย่อยย้ำยางอยู่เนี่ยห่วยผู้เฒ่าผู้โถนี่เนาะ
เอาเนี่ย โอ้ยเอาไปกินไปเอาไปกิน
เอาข้าวโพดแซ่บดิ
แซ่บแซ่บคัก
โอ้ยแซ่บปะนี่เนาะเออคือได้ยินเพิ่นว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเพิ่นสิเอาข้าวโพดเนี่ยเขาไม่อีกได้เอามาแหย่มาอังมาหยังกระดกกระเดียถึงสิกินไหวสิกินท่านหรือแต่ปะนี่ก็ย่อยน้ำแขววังผู้เฒ่าแล้วเนี่ยเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
เอาเข้ามากันมันกะสิหลายตัวขายกันกับบ่ได้เนาะโบกจนเมื่อยเบิดแล้วนี่
โอ้แม่นอีเดียเนาะ กระแซ่บไปเนาะข้าวโพดนี่ก็ได้
แซ่บกินกินกิน
โอ้ยหมูเห็ดเป็ดไก่หยังกับแพงเลยเนาะ
มันแพงเนาะก็กินข้าวโพดไปก่อนนี่
โอ้
กราบ
ตี
เขาสิได้ผอมๆกินพืชกินพืช
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้แม่เอ๊ะเอาเดี๋ยวอย่าฝ่าฟังเบิ่งก่อนดูเสียง
ที่รักและเคารพ ชาวบ้านว่า
ใส่
อีหยัง
หมู่ 6และก็หมู่
เออเสียงเพิ่นประกาศตามสายผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นประกาศหยัง
8 ทุกๆท่าน ทุกๆคนนะครับ ตามที่เมื่อครม.หรือคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนโยบายผ่อนปรนมาตรการการนำเข้าของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับเป็นเวลา3 เดือนลดต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์การนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยแก้ปัญหาวัตถุดิบอาหารสัตว์แพงได้อย่างใด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นวัตถุดิบหลักที่มานำมาผลิตอาหารสัตว์โดยปกติแล้วประเทศไทยของเราเนี่ย ต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในแต่ละปีนี่8 ล้านตันนะครับแต่ผลิตได้เพียง5 ล้านตันนะครับยังว่าง่ายๆ8 ล้านตันผลิตได้5 ล้านตันก็ต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศ เมียนมานะครับประเทศกัมพูชาสปป.ลาวนะครับจากสถานการณ์ของรัสเซียของยูเครนซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็บ่สามารถที่จะผลิตได้เนื่องจากสถานการณ์สงครามการผลิตและการส่งออกบ่เป็นไปตามปกติทำให้ราคาข้าวโพดครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้นทำให้มีความจำเป็นจะต้องนำเข้าเพื่อชดเชยส่วนต่างนะครับระหว่างรอผลผลิตในประเทศที่เริ่มออกมาในช่วงสิงหาคมนะครับ บ่เกิดผลกระทบกับเกษตรกรนะครับ เมื่อต้นทุนลด ราคาหมูราคาเนื้อไข่ไก่ก็จะลดตามนะครับขอรายงานการประชาสัมพันธ์เป็นเพียงเท่านี้ขอกราบสวัสดีครับ
อ๋อ บัดได้มันเป็นยังสี่เนาะ
เออ
นึกว่าแม่นข้าวโพดข้าวเหนียวที่เขาเห็นอยู่นี่มันบ่แม่นแต่สัน
บ่แมน
บัดได้แม่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตัวพี่น้อง
เออ
โอ้
ต่อไปนี่อาหารสัตว์มันก็จีถึกราคาหมูอย่างมันก็จีถึกลงได้ล่ะ
โอ้ เออแม่นอยู่ล่ะเนาะเอ้าบัดทีนี้เนาะสู้ๆต่อไปแล้วเนาะเฮาเนาะ
เออ
ก็สำบายใจมีแห้งหัวใจแล้วว่าแม่นผู้ใหญ่บ้านประกาศไปเอาเงินเบี้ยยังชีพคนจนมันบ่แม่นตัวนี่อะ
โอ้ย ต้องสั่งไปซอยกันขายของไป
ไปเฮา
มาจ้าข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านหนองบัวอำเภอบ้านฝางร้านยายาข้าวโพดแซ่บจ้า
โบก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  ลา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